นครราชสีมา เข้าเลนไหน เกาะเลนกลางเอาไว้ เราก็ขึ้นถนนมิตรภาพโดยสมบูรณ์ เราก็ใช้ถนนมิตรภาพโดยสมบูรณ์แบบนะครับ แปดสิบเก้ากิโลจากจุดตรงนี้ไปนครราชสีมา ยาวๆครับผม ยาวๆกันเลยครับพี่น้อง ผมจับความเร็วที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถเราวิ่ง เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยาวๆกันเลยครับพี่น้อง มิตรภาพสายยาว แปดสิบเก้า กิโล ถึงโคราช <laughs> บรรยากาศรถเยอะมากๆ ไอ้ยา ออกมายังไงจ้า ตอนนี้ขายอะไรนะ มะขาม ได้นาได้นง มะขามหวาน โคราชมีมะขามหวานขายด้วยเนี่ย โอ้มะขามหวาน มะขามหวานของเพชรบูรณ์ไม่ใช่นี่ หรือโคราชก็มีอยู่ โอ้ยสองร้อยเลย ขับไวแท้ โอ้โหประกบ สามคันเต็มถนนเลย เนี่ยเราใช้ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะ ไอตัวล็อกคันเร่งเนี่ย มันก็ล็อกคันเร่งอะสำหรับว่าโอเค ลดแรง นะ ล็อกคันเร่งอะได้เยอะเลย ตัวล็อกคันเร่งเนี่ย ซื้อไว้เลยเจ้าพี่น้องสายสายทัวริงสายไกลๆระยะวิ่งสายไกลเนี่ย ล็อกเอาไว้อยู่เลย <laughs> ไม่เมื่อยไม่เมื่อยมือ สบายเลยเนี่ยอะ ไม่ต้องบิดเลย แค่กดดันไปเฉย ไม่เมื่อยมือนะครับ วิ่งยาวๆพี่น้อง เก้าสิบกิโล คุณล่ำไปเป็นร้อยแล้วขนาดรถผมเก้าสิบกว่า รถคุณก็อย่างน้อยก็ ร้อยยี่อ่ะ นี่ลอดใต้ถนนมอเตอร์เวย์แล้ว ได้ขับรถในร่ม <laughs> เฮ้ร่มหน่อย เมื่อกี้ขับรถตากแดด ตอนนี้เราขับรถในร่มมา ถนนต่อไปนี้ก็วิ่งสบายขึ้นเยอะนิดนึง ยาวๆเลยครับพี่น้อง ติดตาม ติดชีวิตทันเลอร์คันนี้ มันจะเลนขวายาวไปถึงไหน ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา มาเจอลำตะคอง น้ำเยอะมาก โอ้โห โอ้โหเมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้สวยงาม โอ้ยน้ำเยอะ น้ำเยอะมาก โอ้กังหันลม โอ้ดูถนน ถนนมอเตอร์เวย์ ที่จุดจอดพักทางหลวง ลำตะคอง ซ้ายมือ โอ้ ตรงนี้มีเครื่องบินด้วย สี่โมงสิบนาที โอ้ดอกอะไร ซากุระเนี่ย ถนนมิตรภาพ สายไกล ยาวๆครับพี่น้อง บนถนนมิตรภาพไฮเวย์ หนุ่มพเนจร กว้างไกล ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครราชสีมา สถานที่ท่องเที่ยวศาลาลอย อนุสาวรีย์ย่าโม แล้วก็ปราสาทหินพิมาย ชัยภูมิบุรีรัมย์ ชิดซ้ายไปเลยครับ นครราชสีมาตรงอย่างเดียว ครับพี่น้อง สีคิ้วแอะแอะ ถึงสีคิ้วแล้วครับพี่น้อง พวกคุณมุ่งหน้าไปไหนกันนี่ เฮ้อ รถบัสหนองคาย คุณไปไหนหนองคายเออ เฮ้ย ไททันสีดำนี่แหละไปไหนนี่ เฮ้ยโคราชโคราช เออ แล้วเจ้า บิ๊กเอ็มคันนี้ล่ะ ขอนแก่นขอนแก่น เออแท็กซี่มาไงเฮ้ย เฮ้ยกูกลับบ้านเว้ยโอเคไปเลยพี่น้อง โอเคครับผมไปกันต่อเลยถนนมิตรภาพ ยาวๆถึงโคราช จุดตรงนี้เราก็อยู่แถวๆสูงเนินนะครับ สูงเนินจุดตรงนี้ อยู่แถวสูงเนิน โอเคครับผมคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube OOD Happy ขอบคุณครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ